ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นนี่ครับ เซตของผม ที่เล่นเล่นอยู่ก็ได้ประมาณ 50 ล้าน ใช้เซตนี้ครับ ครับ มาดูกันว่าของมีอะไรบ้าง มีขนนกครับ Wonder Donut แล้วก็ ทาน สายฟ้าครับ อันนี้ก็จะเป็น แม่เหล็กขนาดจิ๋วให้ ลดพลังงานช้าลง 3% แล้วก็ Wonder Donut นี่ก็จะทำหน้าที่ จะมีสิทธิ 4 ครั้งครับ อาจจะเป็นฟื้นคืนชีพด้วยเลือด 33 หรือ ช่วยจะขึ้นจากหลุมครับ ได้ 4 ครั้งครับ โอกาส 4 ครั้ง อาจจะเป็นขึ้นจากหลุมหรือ เลือดครับ เลือด 33 ในแต่ละครั้ง รวมๆแล้วครับ ก็จะรวมหน่วยเลือดก็ประมาณสัก 4 ครั้งคูณ 33 ก็จะประมาณ 132 ครับ เป็นเลือดที่ไม่เร็วเลยสำหรับพัดแรก แต่อันนี้ เรามีสิทธิ์ตกหลุมได้ครับ สำหรับพัดแรก แต่พัด2นี่คงไม่มีโอกาส ครับ ขนนกก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว มาดูไม้ผัดกัน เราจะใช้อะไรกัน ครับ ผมใช้ซอมบี้ครับ ฟื้นฟูเลือด มีชีวิต 8 ชีวิตครับ ในแต่ละชีวิตจะมีเลือด 17 หน่วยด้วยกัน ครับ เรามาลองดูกัน เนื่องจากหิ่งห้อยนี่ก็เป็น ตัวความเร็วแล้วก็เป็นตัวให้เลือด ผมเลยเลือกซอมบี้มาใช้แทนครับ ไปประยุกต์ใช้ตามเขามาเหมือนกัน แทนพิคาชิโอครับ ถ้าใช้พิคาชิโอก็จะมี combo แต่ combo คะแนนตอนวิ่งด้วยความเร็วแสงแต่จะน้อยเหมือนกันนะครับ ผมเลยเลือกใช้ Vampire ดีกว่า เก็บหยดเลือดไปครับเพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันดีกว่า แล้วต่อไปก็ มีนาฬิกา มีออกตัวเร็ว แล้วก็ไม้ผัดครับแค่นี้เริ่มแล้วกันครับ ครับสำหรับเซตนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ อาศัย เป็น เนี่ยครับในช่วงตัวกระพริบช่วงเงา เราก็จะผ่านสิ่งกีดขวางได้คะแนน 5,000 ครับ ก็เก็บหยดเลือดอีกในคะแนน 30,000 หลายๆคนคงรู้กันแล้วก็ อธิบายให้สำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันครับ เป็นเซตหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคน ชอบความเร็วแล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะในบางจุดที่ไม่ชอบ เซตนี้ อันนี้แค่มาลองเล่นให้ดูนะครับ ใครจะดัดแปลงให้ดีกว่านี้ก็แล้วแต่ครับ ตามสบายแล้วแต่คนถนัด ไม่ว่ากัน อันนี้เป็นเซตความเร็ว อีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่อยากคะแนนสูงๆ หรืออยากตรวจสอบด่าน ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องกระตุกหรืออะไร มันก็คงจะเป็น เรื่องเล่นที่ง่ายดายครับ เป็นการเล่นที่ง่ายดาย เป็นเกมที่กะจังหวะครับ ฝึกฝีมือไปในตัว โดยส่วนตัวของผมเองก็เป็นคนชอบครับ เล่นเกมแนวนี้ เกมใช้ความเร็วนิ้ว กะจังหวะ แล้วก็ หาตังค์ ยิ่งเล่นออนไลน์กับหลายๆคนแล้วเรายิ่งชนะนี่ยิ่งเป็น ตัวเด่นนะครับ ผมจะไม่ขอพูดมากแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรก็จะพูดแทรกพูด บางทีก็พอ ไม่ค่อยรู้เรื่องข้อมูลอะไรมากมาย เอา มีพลาดบ้างนิดหน่อยครับก็ ถือว่าเป็นการเล่นให้ดูแล้วกันครับ มีสเต็ปของผม สเต็ปนึง ไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยหรอก เป็นเซตที่เล่นง่ายครับ ดูแล้วก็สบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องเลือดมากมายครับ ประมาณด่านแรกด่าน2 ถ้าคุณใช้เซตเสียพลังงานช้าลง อย่างมีน้ำผักไปด้วย เลือดคุณก็จะเต็มไวครับ และอาจจะเต็มที่เหมือนเดิมก็ได้ สำหรับคนเล่นเสียพลังงานช้าลงนะครับ ของผมก็ มีถ่านช่วยอันนึงถ่านแม่เหล็ก จะเสียพลังงานช้าหน่อยครับ จากปกติ เดี๋ยวดูถูกนะครับ แค่ 3% นี่ก็ อาจจะทำให้เกมพลิกผันได้ ในตัวผัดแรกดีๆตัวโปรด อาจจะวิ่งข้ามด่านไปถึงด่านสุดท้ายก็ได้ครับ ด้วยของเล็กๆน้อยๆ แต่เซตนี้ไม่มีปัญหาครับ ยกเว้นอย่าให้ตกเสียดายชีวิตเสียดายเลือด เอาวิ่งครับ โบนัสไทม์ มันตัวใหญ่ไปนะครับ เก็บ พุไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อเสียมัน นี่ครับได้พุแล้ว ถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามเก็บเยลลี่สีชมพูให้ได้มากมากมาก มีกระตุกนิดหน่อยนะครับ ผมอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่ ผมให้ความหวังเซตนี้น่าจะไม่เกิน 40 ล้านแล้วกัน เพราะผมยังไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเท่าไหร่ เรื่องของเรื่องคือต้องอาศัยดวงด้วย อาจจะเป็นแม่เหล็ก ออกมาตอนไหนก็ได้ นี่ครับ ดูให้ดีนะครับ คู่บางที ต้องกะจังหวะให้ออกครับ ทำตัวให้ชินกับด่าน ในทุกครั้งที่แปลงร่างก็พยายาม เข้าหาสิ่งกีดขวางครับ เยลลี่เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยวางบ้าง อาจจะได้คะแนนเยอะถ้าคุณใส่ใจเก็บ นี่ครับ อันละ 30,000 ครับ 3 อันก็ 90,000 แล้ว ครับ 4 อันก็แสนกว่า ดูให้ดีนะครับ ยิ่งเล่นด้วยความเร็วสูงนี่ยิ่งต้องกะจังหวะดีๆหน่อยครับ บางทีอาจจะมีการแปลงร่างบ้าง อาจจะทำให้พลาดพุดาวไม่ได้ จริงอยู่ครับที่ร่างมันอาจจะเป็นเงาแล้วคะแนนอาจจะเยอะ แต่ถ้าผิดจังหวะ หรือไม่เคยชินมันก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะครับ พุดาว คะแนน 5,000 ครับ จากเงาเมื่อกี้ แปลงร่างแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็โดดได้ก็โดดนะครับ พยายามดูจังหวะด้วย พยายามทางนี้โดด มันเป็นสเต็ปส่วนตัวผมนะครับ ถ้ากลัวอันตราย ทางเมื่อกี้ก็หมอบลง ดูดีๆนะครับ สังเกตดีๆ อันไหนเป็นเงา ถ้าคุณชนมันได้คุณก็ได้5,000เงาที่มีเลือดออกอยู่ครับ อันนี้กดถี่นะครับ ไปต่อครับ อย่าไปสนใจมากครับ เสียสมาธิ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับ ผมก็ไม่ได้ใช้เซียนที่แท้จริงเท่าไหร่ เล่นมาโชว์มาอวดเล่นเพื่อพอเป็นแนวทางในหนึ่งทางเลือกครับ การเก็บคะแนน อันนี้เป็นเซตวิ่งไกลครับ เน้นเร็วละไก่ คะแนนอาจจะดูน้อยไปหน่อยครับ แต่ถ้าเล่นจนเคยชินมาเรื่อยๆครับเซตนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน มีโอกาส50 ล้านอัพ เท่าที่ผมเล่นมานะชน ขั้นต่ำก็2ที3ทีครับ ชีลิเดอร์ให้เลือดแล้วครับกูดาวหนึ่งครั้งครับไปต่อ แล้วก็เวลาแปลงร่างครับ พยายามครับให้มันโดนสิ่งกีดขวางซะมั่ง โดนสิ่งกีดขวางโดนเยลลี่พร้อมๆกันยิ่งดี นี่ครับสังเกตเสาดีๆนะครับอันไหนชนได้ก็ชน ชนไม่ได้ก็โดนหลบ ผมรู้สึกจะกระตุกบ้างละ ครับในเวลาแปลงร่างนะครับ คะแนน 2,000 จากเงานะครับ อันนี้ครับโดดอย่างไวแล้วครับ ในจังหวะที่ใกล้เคียงกัน โดดหนึ่งสเต็ปอ้อย ชนครับ หนึ่งทีครับ เราก็ไปต่อครับไม่แคร์ ผมเป็นคนเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ เอาแค่ไปเซตพอดูเพลินตาก็พอ อยากให้ลองฝึกเล่นกันดูครับจะใช้ตัวซ้ำๆเดิมๆเล่นเกมไม่สนุกหรอกครับ สปีดครับ ผ่านทางยากไปละทางนึง สกีดขวางครับชนไปเลย นี่ครับทางข้างหน้านี่ครับจังหวะนี้จะกะลำบากนิดนึงครับผ่านไปแล้ว บางรอบเป็น ผมจะชนบ่อยมากนะครับตรงนั้น กะจังหวะดีๆครับ ปากครับชุดใหญ่ไปต่อครับ อ้อยอดทำโบนัสไทม์ขาดตัว I กับ E อันนี้ครับเป็นตัวกระพริบรีบครับใช้เงาให้เป็นประโยชน์ โดดครับ เอาแรงหน่อย แล้วก็กะจังหวะครับอ้อย ชนละครับ สองครั้ง ผลการชนสองครั้งอ้อยคูดาวผม กระตุกเลยครับ ไม่ครับตรงนี้จะกระโดดยากนิดหน่อยครับ ดีๆครับ ซึ่งผมก็พลาดบ่อยเหมือนกัน เอาไอ้รอบนี้จุดอันตรายนี่ก็ รอดมาได้ อย่างวุดวิดครับ อ๋อ อันนี้ก็ถี่ไปครับ ต้องกะจังหวะดีๆหน่อย ถ้ามีผลต่อเครื่องกระตุกอะไรงี้ <laughs> มันก็จะลำบากหน่อยครับต่อการกะจังหวะนี่ครับผม ถ่ายให้ดูนี่ก็กระตุกอยู่บ้าง ผมกล่าวไว้ตัวนี้สัก21 22 ล้านแล้วกันครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะ ปุดวิดครับปุดวิด ใช้เงาให้เป็นประโยชน์อ้อยมาแปลงร่างอะไรตอนนี้ ผู้ดาวครับผู้ดาว เก็บมาให้ครบ เซตนี้มันจะแย่ก็ตรงนี้แหละครับผู้ดาวเก็บไม่ค่อยทัน อันนี้เก็บได้ก็เก็บครับอันข้างหน้า ว้า <laughs> ล่วงไปแล้วครับโลภไปหน่อย อันเมื่อกี้ถ้ากาจังหวะดีๆก็เก็บได้ครับ ผมพลาดไปละ โลละ3ครั้งแล้วครับชน2ตกหลุม1ไปต่อครับ ข้างหน้านี่จะถี่เลยครับพยายามนี่ครับก็โดนจังหวะเดียว ช่วงตัวเตี้ยครับรีบเลยครับรีบเก็บให้คมที่สุด ไอ้ผมขอ22 ล้านก่อนละกันก่อนจะตายแล้วนะ ครับโชคดีโบนัสไทม์ สักครู่นะครับ รอ เก็บให้คุ้มครับกินให้อิ่ม นานๆครับจะออกที ผมกล่าวไว้อีกถ้าเล่นอย่างดีถ้าไม่น่าชนเลยก็น่าจะ25 ล้านขึ้นครับ น่าจะดีกว่าพี่คาชิโอ ที่ผมได้อย่างน้อยคือ22 23 ล้าน โอ้ยกระตุกมากเลย เกือบครับ โลมาก ไป แล้วครับซิ่งกันครับ เอาดีที่จังหวะซิ่งนะครับ นี่ครับรั้วนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก โอ้ยเฉียดเฉียดครับ กระโดดครับทีๆเลย ปั๊บ ผมเล่นในคอมครับถ้าเป็นไปได้ก็ เล่นในมือถือน่าจะดีกว่า ในคอมเอฟเฟกก็ ผมก็เปิดไว้เยอะเหมือนกันนะเกมอะไรเว็บอะไรบ้างก็ไม่รู้ ไปครับไปต่อ ครับสไลด์ครับ โอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกมากเลย ชนซะแล้วครับ ผมไม่แคร์ครับผมไม่แคร์ผมไปต่อ โอ้ยคือ เยี่ยมครับ speed ครับชนไปเลย2โอ้พอจังหวะนี้ครับเก็บได้2ลูกเลยไม่มีเหวแบบเมื่อกี้ครับ เหวจะมีแค่ไอ้ชุดแรกที่เดียว นอกนั้นก็จะถี่ครับ ดูที่ทางดีๆครับพยายามจำได้ ชนแล้วครับรอบที่4ผม ไปครับไปต่อ ไม่แคร์ครับไม่แคร์ ไม่รู้นะครับคะแนนตอนนี้ได้เท่าไหร่ แต่ถ้ารู้แค่ว่าคะแนนดิบ30เท่ากับคุณได้45ล้านทันที ว้าวครับ ไปต่อ ฮึบฮึบฮึบ นะครับ ถ้าได้ยินเสียงคีย์บอร์ดก็ลองฟังดูครับกะจังหวะดูเล่นไม่ยากครับ คุณ อาจจะเห็นเขาเล่นกัน2นิ้วแต่2นิ้วโดด2นิ้วอะไรบ้างแต่นิ้วเดียวของคุณก็มีประโยชน์ครับแค่กะความถี่นิ้วให้ออก ก็พอ ว้าจังหวะยากครับ จังหวะนี้ โดดผิดพลาดมีสิทธิ์ตกนะครับ ผมชอบซอมบี้กันตรงนี้แหละ มันพักเหนื่อยครับ <laughs> มัน รู้ได้ เราก็ไปต่อกัน โอ้ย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 อ่ะครับพักเหนื่อยครับพักเหนื่อย ไปไปไป ซอมบี้ผมไม่มีวันตายมีแต่พักเหนื่อย โอ้กันไป ถ้าการหลุมได้แบบ Wonder Donut ก็ดีแล้วครับ เอาสิทธิมันไปใช้การหลุม โอ้ใกล้แล้วครับใกล้จะได้45ล้านละ ครับอย่างน้อยคลิปนี้ก็ไม่เสียหมาครับ โอ้ยพักเหนื่อยครับพักเหนื่อย โบนัสครับ ผู้ดาว จัดครับกระโดดทีๆเลยตรงนี้ ครับสองทีครับ จับไป ไม่ผิดหวังครับไปต่อครับ สงสัยจะไม่ได้โบนัสแล้วครับ อักษรอีกตั้ง3ตัว ย้อนครับอ้อย จิ้ม รอบที่5แล้วมั้งนี่ รู้สึกจะอย่างนั้นชนไป5ครั้งเนี่ย บ้า ตายซะละเกือบถึงนะครับ45ล้าน ไม่ถึงครับ44ล้านครับอีกนิดนิดครับ <sighs> ตอนนี้เป็นเล่นแก้เซ็งนะครับ ผมใช้เซตนี้แหละเล่น50 ล้านได้อย่างดี ชนน้อยๆหน่อย รับรองครับไม่มีพลาดแบบผมหรอก ครับ ของผมจะอันเดี๋ยว23 ล้านที่ผมลบไปแล้ว เดี๋ยวผมรีเครื่องใหม่ พวกขี้โกงผมไม่รับนะครับ ต่อไปของผมจะเป็น M Hand Ghost ตอนนี้อยู่ที่6ในคะแนน50 ล้าน เซตนี้แหละครับที่ทำ51 ล้านผม สัปดาห์นี้ดูถ้าจะไม่ดีหน่อย ครับใครสนใจก็แอดมาได้นะครับ ID M underscore M จุด freeza นะครับ M จุด freeza ฟรีก็ FREEZA ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้แล้วกัน ใครที่สนใจก็แอดมาแล้วกันครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ